เลือกเป็นโช้ค OEM 2.5 นะครับ แล้วก็โช้คหลังจัดตัวสุดจริงๆนะครับ ก็คือ Bypass นะครับ ปรับ นุ่มแข็งได้ 24 ระดับ กันชนหน้าตัวนี้เป็นงานของ Hammer นะครับ ชื่อรุ่นว่า King Series ครับ ก็จะเป็นกันชนหน้าทรงดุดันสวยงามนะครับ สวัสดีครับ วันนี้พบกับปั๊มอีกแล้วนะครับ กับปั๊มSorserviceMaxtyreHatyai นะครับ วันนี้เรามาเปิดตัวเจ้า D-Max 2020 ชุดใหญ่ไฟกระพริบนะครับ วันนี้จัดเซตออฟโรดสุดในรุ่นทุกตัวนะครับ เรามาเปิดกันด้วยโช้คก่อนดีกว่านะครับ คันนี้เลือกเป็นโช้ค OEM 2.5 นะครับ แล้วก็โช้คหลังจัดตัวสุดจริงๆนะครับ ก็คือ Bypass นะครับ ปรับ นุ่มแข็งได้ 24 ระดับทั้งขา bump และ rebound นะครับ คันนี้ต้องบอกเลยว่ามาจากมาเลเซีย หลังจากการเปิดประเทศไปได้ไม่นานนะครับ มากันเลย เรามาดูกันชนกันดีกว่านะครับ ตัวต่อมาเลย กันชนหน้ารุ่น King Series นะครับสำหรับรุ่น 2020 โดยตรงนะครับ แล้ว roll bar รุ่น Night Fury นะครับ เดี๋ยวจะพามาดูขั้นตอนการติดตั้ง และก็ความสวยจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวมาดูหลังจากการที่ติดตั้งเสร็จไปแล้ว ตอนนี้นะครับยังขาดของอีก 1 ชิ้นก็คือกันชนหลังของ 2020 นะครับ ของจะถึงพรุ่งนี้ก็เดี๋ยวยังไงทางร้านจะให้ดูรูปตอนติดตั้งเสร็จทีเดียวนะครับ คันนี้ทำอะไรบ้าง เริ่มต้นเลยนะครับ เปลี่ยนโช้คหน้าหลังกันชนหน้ากันชนหลัง แล้วก็ roll bar นะครับ สุดในรุ่นมาจากมาเลเซีย มาปล้นร้านกันชัดๆเลยนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูกันว่าเป็นยังไงไป สวัสดีครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับกับเจ้า D-Max 2020 ของเพื่อนบ้านของเรานี่เอง ชาวมาเลเซียนะครับ คันนี้ทำอะไรไปบ้างเดี๋ยวปั๊มจะมารีวิวให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ก็คันนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าลูกค้าเน้นสมรรถนะ เน้นความสวยงามในการแต่งออฟโรดแล้วก็ไม่ขอยกสูงแต่เน้นความสูง standard นะครับ ทางร้านก็จัดให้ได้ตามคำขอทั้งหมดนะครับ เรามาเริ่มต้นด้วยกันชนหน้ากันก่อนนะครับ กันชนหน้าตัวนี้เป็นงานของ Hammer นะครับ ชื่อรุ่นว่า King Series ครับ ก็จะเป็นกันชนหน้าทรงดุดันสวยงามนะครับป้ายทะเบียนสามารถหักได้ด้วยนะครับ ต่อกันด้วย roll bar หลังนะ roll bar หลังรุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่น Night Fury นะครับของ Hammer เหมือนกัน ความสวยงามก็คือมันจะมีตรงนี้ครับเป็น 2 ท่อทำให้ดูโฉบเฉี่ยวแล้วก็ดุดันมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ปิดท้ายพวกชุดกันชนด้วยกันชนหลังตรงรุ่น 2020 นะครับ ข้อสังเกตก็คือมันจะมีตัวโอบอุ้มทางนี้นะครับ ที่จะเป็นของ 2020 นะครับ ตัวนี้ชื่อรุ่นว่า Nova Series นะครับ สเต็ปนี้สวยงามกันเลย แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ไฮไลท์ที่สุดก็คือโช้ค Profender ชุดหน้าจะเป็น OEM 2.5 นะครับ ส่วนข้างหลังลูกค้าก็จะตัวท็อปจริงๆ Bypass เดี๋ยวเรามาชมกัน ครับ ตอนนี้ก็รีวิวกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ กับเจ้า D-Max 2020 คันนี้ ก็ใครที่อยากได้ความสวยงามแบบนี้จะยกไม่ยกบอกพี่ปั๊มได้เลยนะครับ ก็ยังไงก็ขอฝากร้านSorserviceMaxtyreHatyaiไว้ด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามทั้งทางเพจ Facebook YouTube นะครับ แล้วก็เพจ Facebook เองเนี่ยก็จะชื่อว่าSorserviceMaxtyreHatyaiนะครับ ครบเครื่องเรื่องแต่งรถนะครับ มีอะไรก็สอบถาม inbox เข้ามาได้ พี่ปั๊มก็จะเป็นคนดูแลเองนะครับ ลาไปก่อนครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย